โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมา chrono กระสุนเก้ามมนะครับตัวนี้เป็นเก้ามม L LFP นะครับ Lead Flat Point หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เกณฑ์นะครับออกใหม่นะครับเป็นแบบหัวตัดอย่างนี้เพื่อนๆเดี๋ยวให้ดู นี่อย่างนี้นะ นี่ผมโหลดกระสุนไปแล้ว อยู่ในโม่สามนัดเดี๋ยวลองดูนะครับ อาจารย์ตั้มเขาอยากให้ดูโคโน่หน่อยนะครับตัวนี้พร้อมครับ ครับ อันโหลดครับ โหลดเรียบร้อยครับ มาดูกัน ความเร็วตัวนี้นะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ หนึ่งพันสิบสี่ หนึ่งพันสิบแปด หนึ่งพันสิบหกโอ้ ค่าเฉลี่ยสวยมากเลยนะเวลาไอ้ความเร็วอ่ะ หนึ่งพันสิบหก หนึ่งพันสิบแปด หนึ่งพันสิบสี่ หนึ่งพันสิบหก หนึ่งพันสิบแปด หนึ่งพันสิบสี่ สามนัดลองหาดูนี่น้องบัวได้เท่าไหร่ เอาเก็บก่อน อ่ะโอเคเพื่อนอันนี้กระสุนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเกรนนะครับหัว หัว LFP Lead Flat Point นะครับยิงจากโม่ อ่าหกสองเอ่ออะไรนะหกสองเก้า
เก้าสองเก้าพี่
เออเก้าสองเก้า เก้ามมลำกล้องหกนิ้วนะครับ โคโน่นะครับค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณนี้ สามพันสี่สิบแปด หารสามอ่ะหนูหารสามหน่อย นี่ได้ หนึ่งพันสิบหก นะครับเอาคูณด้วย
เท่ากับอ่ะเท่ากับก่อน
เท่ากับ อ่า
คูณด้วยร้อยยี่สิบห้า
คูณด้วยหนึ่งสองห้า
โอ้โห
ได้ power factor อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับนี่หารพัน อ่าเนี่ยหารพัน หาร หนึ่งพัน ก็จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ผ่าน นะครับผ่านนะครับแต่ตะกี้ผมแอบยิงกับก๊อกสิบเก้าแล้วก็ผ่านนะเพื่อนๆได้อยู่ที่เท่าไหร่วะตะกี้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเหมือนกันไหม
ประมาณนั้นพี่
เออประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวทำคลิปให้เพื่อนๆดูอันนี้ทำคลิปตัว ตัวหก หกสองเก้าเออเก้าสองเก้าอู้ก็หลงกับหกสองห้าตลอด <laughs> เก้าสองเก้านะครับปืนของจานตั้มเทพโม่นะฮะ นี่เพื่อนๆนะครับตัวนี้นะครับใช้ตัวนี้ test นะครับ ยิงได้นะครับ หัว Lead Flat Point นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เกรนของไทยอาร์มนะครับ ความแม่นยำถือว่าโอเคเลยนะครับแม่นยำครับกระสุนตัวนี้ออกแบบมา สำหรับใช้ในการแข่ง ยิงปั้น เอ็ก อยู่แล้วนะครับสำหรับใน caliber เก้ามมนะครับ แต่หยอดโม่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรโอเค เดี๋ยวผมจะ ทำอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็น กระสุนหนึ่งร้อยสามสิบห้าเกรนนะครับเดี๋ยวมาวัด factor ให้เพื่อนๆดูนะครับก็ใช้เก้าสองเก้าเหมือนเดิมนะครับพระเอกของเรานะครับตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมกันเพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆนี่ ไทยอาร์มร้อยสามสิบห้าเกณฑ์นะครับเก้ามมนะครับ เดี๋ยวจะวัด chrono นะครับว่าได้ factor เท่าไหร่นะครับยิงกับเก้าสองเก้านะครับเก้ามมนะครับ โอเคพร้อมครับโหลด ดูตาครับ นัดที่หนึ่งครับ ที่สองครับ ที่สามครับ โอเคครับ unload โหเรียบร้อยครับ เก้าสามหกเดี๋ยวตั้มกดให้หน่อย เข้ามาล่มเข้ามาล่มฝนตก
เก้าสามหกครับ
<laughs> ฝนตกเพื่อนๆเรา test กันนี่เก้าสามหกนะครับแล้วก็ เก้าสี่สาม
เก้าสี่สามบวก
แล้วก็เก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
ครับ
เท่ากับ สองพันแปดร้อยสามสิบหารสามเท่ากับ
ถ่ายไหมเนี่ย น้องบัวถ่ายไหม ไม่
สามนัดเฉลี่ยนะครับ
สามนัดเฉลี่ยเก้าร้อยสี่สิบสามอ่ะโอเคคูณด้วยร้อยสามสิบห้า
อ่า สี่สิบสามครับผม คูณด้วย
หนึ่ง
น้ำหนักหัวกระสุน
หนึ่งสามห้า
เท่ากับครับ
อ่ะ
หารด้วย
หารด้วยหนึ่งพัน
อ่า
โอเค factor เท่ากับร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสามห้านะเพื่อนๆนะโอเคก็ผ่าน
factor ร้อยยี่สิบเจ็ด ใกล้เคียง
นะครับเพราะว่า Minor Minor เขาเอาที่ร้อยยี่สิบสี่เพื่อนๆนะครับ Minor เอาที่ร้อยยี่สิบสี่นะครับอันนี้ก็ ปิมปิมก็ยิงนุ่มดีผมว่านุ่มนุ่มมือดี recoil นุ่มมือมากนะครับ ถ้าตะกี้ทำคลิปไอ้ลูกสามแปดลูกจริงนะโอ้โหเอาเอาเรื่องเลย <laughs> งัดมือดีแต่ก็ยิงยิงตึงๆมือดีแต่อันนี้เก้าสองเก้าเพื่อนๆยิงด้วย เอ่อร้อยสามห้านะครับ test ตะกี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับเป็น แอล เอฟ พี นะครับ Lead Flat Point นะครับตัวนี้ข้อดีของมันคือไม่ต้องเถียงกับ เอส โอ หรือ อาร์ โอ นะเพื่อนๆเพราะว่า เวลามันคัดเป้าอ่ะมันตัดได้คมมากนะครับมันคมเลยนะครับเหมือนลูกจุดสี่ห้าหัว หัว semi วัดนะครับ semi วัดคัตเตอร์นะครับเนี่ยเก้ามมนะครับ กลุ่มดีนะครับตัวนี้ผม test แล้ววันก่อนผมยิง ร้อยนัดกับก๊อกก็ไม่ติดนะครับแล้วก็ ซี แซด Shadow หนึ่ง แล้วก็ ซี แซด พี สิบ ก็ยิงได้นะครับเดี๋ยวจะลองยิงกับทานโฟดูเห็นมีเพื่อนๆบอกว่าทานโฟมันติดก็เดี๋ยวจะเอาทานโฟพี่โจมาลองยิงดูโอเค อี พี นี้ก็ลาเพื่อนไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณน้องตั้มด้วยเอาปืน
ครับ
เก้าสองเก้าเทพๆมาให้ลองยิงทดสอบโคโน่ดูนะครับน้องบัวด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ